สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ทุกคน
สวัสดีครับ อาครับผม
สวัสดีค่ะไปมาเราไหว้นะ
ครับ ครับ
อ่ะเราเพิ่งออกมาจากห้องจัดรายการของเรานะคะก็ถ้าใครเนี่ยสนใจอยากฟังเราสองคนสดๆนะ
ครับ
เราจัดรายการอยู่ที่คลื่น
ครับ
เก้าสิบหก นะคะ
ครับ
ก็เป็นประจำทุกวันเวลา สิบห้านาฬิกานะคะ
ครับ
ก็จะพูดถึงเรื่องหนังนี่แหละ สำหรับคลิปวันนี้เมื่อคืนเราไปดูกันมาสดๆร้อนๆนะสำหรับ
ครับ
Greenland นะคะ ก็เป็นหนังที่หลายคนคงดูตัวอย่างแล้วนะ ก็เป็นหนังมหันตภัย
หายนะ
ดาวหางพุ่งชนโลกใช่ไหม
อา โลกครับผมและผู้คนก็ต้องหนีตาย
ตัวอย่างน่าดู
อาครับ
ใช่
ครับ
เรื่องย่อนิดนึง
ครับ เรื่องย่อก็เป็นเรื่องของวิศวกรโครงสร้างคนหนึ่งชื่อ John Garrity นะครับ John Garrity เนี่ยเขาก็มีครอบครัว
ค่ะ
มีลูก มีภรรยา แต่เขากับภรรยามีเรื่องระหองระแหงกันนะครับ
ค่ะ
ก็มี
ค่ะ
คือตอนต้นหนังไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไร แต่คือพอดูไปตอนท้ายจะรู้เอ่อจะมี
เขาก็จะเฉลยมาเนาะว่า
จะจะเฉลยเฉลยมาเลย
อะไรทำให้คู่นี้คือเหมือนต้องต้องแยกกันอยู่อะไรเงี้ย
ไอ้ ก็ต้องแยกกัน ครับผมนะ ส่วนลูกชายก็อายุ
เจ็ดขวบ
เด็กเจ็ด ขวบเอง แต่คือมีปัญหาว่าเป็นเบาหวานแล้วก็
ชื่อนาธาน
เออ ก็ต้อง ต้องแบบว่ามีการฉีดอินซูลิน แล้วก็ตอนหลังก็ใช้วิธีปั๊มอินซูลินผ่านหน้าท้องนะครับผม
ค่ะ
ซึ่งมันจะพกพาได้ คือพออินซูลินตกปุ๊บ หรือขึ้นปุ๊บเนี่ย ก็จะมี
อือฮึ
การใช้นะครับ ก็ประมาณอย่างนั้นนะครับผม
ทีนี้ในวันที่กำลังจะเป็นวันเกิดของลูกชายไหม
เออ
เป็นงานฉลองอะไรในในบ้านเขาสักอย่างหนึ่งเนี่ย
การฉลองอะไรสักอย่างหนึ่งเออ ๆนะครับผมอา ครับ
ก็คือละแวกบ้านเขาก็จะสนิทกันหมด แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะเป็นครอบครัวที่มีลูกเล็กเหมือนกันอะไรเงี้ย
ครับ อาครับ
ก็จะมาร่วมปาร์ตี้กันพระเอกเนี่ยก็คือกลับมาที่บ้าน
ครับ ครับ
พอกลับมาที่บ้านแล้วก็เอ่อในวันที่จะจัดงานเนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ย
อา ก็มีข่าว
เอ่อเริ่มมีข่าวเกี่ยวกับเอ่อดาวหาง
มีข่าวว่าดาวหาง ดาวหางชื่อ Clark แบบจาก
ใช่
ระบบอื่นในจักรวาลนี้นะครับอยู่
ค่ะ
ๆ ซึ่งแบบว่ากล้องไม่สามารถตรวจเจอได้ที่อันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ ๆ ก็ปรากฏตัวมา แล้วก็จะพุ่งไปที่ดวงอาทิตย์แต่ก็จะมีบางส่วนเนี่ยที่พุ่งเข้ามาในบรรยากาศของโลก
อือฮึ คือเหมือนเขาเขา
เขาเฉียดอะ
โคจรเฉียดโลกว่างั้นเถอะ
เออ
ซึ่งตรงเนี้ยคือเอ่อหนังวางเหตุผลเอาไว้ให้ว่าทำไมทีมนักวิทยาศาสตร์ถึงไม่พบดาวหางนี้ล่วงหน้า แล้วก็จะเหมือนหนังเรื่องอื่นว่าส่งใครไปทำลายหรือหาวิธีป้องกัน
อืม อืม ครับ
ก็คือหนังเนี่ยบอกเอาไว้แล้วว่าดาวหางเนี่ยมันมาจากระบบสุริยะอื่น
ครับ
ทำให้เมื่อทีมนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาหาค้นเจอเนี่ยก็คือมันใกล้โลกมากแล้ว
อืม ครับ อา
แล้วก็ตอนแรกก็บอกเออไม่มีอะไรหรอกก็คือมันก็แค่โคจรมาแล้ว
ก็เหมือน ๆ มันเหมือนอื่น ๆแล้วคือพอมาผ่านชั้นบรรยากาศแล้วมันก็จะ
ใกล้ๆ อ่า พวกสะเก็ดทั้งหลายใช่ไหมมันก็จะ
โดนเสียดสีโดนอะไรแล้วก็แล้วก็เออ เป็นเล็ก ๆหายไปก็เหมือนอย่างที่
โดนทำลายหายไป
อาจจะมีชนโลกมันก็เป็นหลุมเล็ก ๆ อะไรไม่ได้ใหญ่โตอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับผม
ใช่ แต่แต่ปรากฏว่าพอวันที่เอ่อตัวบ้านของพระเอกเนี่ยจะจัดปาร์ตี้ก็คือวันรุ่งขึ้นนั่นแหละ
อา ครับผม
ก็คือกลายเป็นว่ามันเริ่มมีข่าวมาว่ามันจะมีชิ้นส่วนของเจ้าคลาร์กเนี่ยมันหลุดเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกก็จะมีหลายชิ้นส่วนเลยแหละแต่เขาก็บอกว่าเออแต่ว่ามันจะมีชิ้นส่วนหนึ่งซึ่งมันจะตกลงทะเล
อา อืม อา ครับ อืม
ไม่น่าเป็นห่วงให้ทุกคนใช้ชีวิตต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อาครับ
นางเอกก็คือตัวอาริสันตัวเมียเนี่ยก็เลยใช้พระเอกเนี่ยว่าให้ออกไปช้อปปิ้งซื้อไวน์ซื้อเบียร์อะไรมาเพื่อเตรียมงานฉลอง
อืม ครับผม
แล้วระหว่างที่พระเอกเนี่ยคือไปซื้อของอ่ะ
อืม
โทรศัพท์เขาเขาได้รับข้อความ
จาก จาก อ่า กระทรวงกระทรวงมาตุภูมิ
รัฐบาลว่างั้นเถอะใช่
เออ กระทรวงมาตุภูมิ Homeland นั่นนะครับ ครับผม นะครับ ก็แจ้งมาว่าเนี่ยให้คุณเป็นผู้ถูกรับเลือก
ค่ะ
ให้ ให้ไปที่ศูนย์พักพิงพร้อมกับภรรยาและลูกนะ
ใช่ ครอบครัว
โดยที่คุณต้องไปขึ้นเครื่องที่สนามบินนั้น
ใช่
ๆ ๆแล้วแล้วเออเราจะนำคุณไปที่ศูนย์พักพิงเอง
เวลาเท่าไหร่
และคุณ
ค่ะ
เก็บ คิว อาร์โค้ด นี้ไว้เพื่อไปยืนยันที่หน้างาน อะไรประมาณอย่างงั้น
ใช่ ในขณะที่บ้านเขาเองเนี่ยมันก็มีการส่งข้อความเข้ามาที่ทีวีใช่เพราะมันเป็นสมาร์ททีวีใช่ค่ะ
เออ ใช่ จอทีวีก็เป็นสมาร์ตทีวีมันลิงก์กันหมดอะนะครับ ถ้าใคร ๆ เป็น ใช้ ใช้อยู่ก็จะรู้นะครับผม
ใช่พระเอกก็เลยรีบกลับบ้าน
นะ ครับผม
แล้วก็ระหว่างนั้นก็คือพอกลับไปถึงก็มีเพื่อนบ้านอะไรมาเตรียมปาร์ตี้กันเรียบร้อยแล้วทุกคนก็นั่งอยู่หน้าจอ
ครับผม ครับผม ครับ
ด้วยกันก็คือดูข่าวคลาร์กนี่แหละ
ครับผม
แต่ระหว่างนั้นก็คือโทรศัพท์ดัง
ครับ
เอ่อมีข้อความขึ้นที่หน้าจอ
อา
ทุกคนก็ทำไม
ทำไมฉันไม่ได้รับเลือก
เขาไม่ได้รับอืม
หรือไม่ได้รับข้อความนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ทำให้งาน งานเนี่ยก็ต้องยุติ เพราะว่ามันเริ่ม
ค่ะ
เหตุมันเริ่มเกิดแรงขึ้นเรื่อย ๆ เพราะว่าตมีการพุ่งเข้าชนที่ส่วนหนึ่งของฟลอริดา ถ้าจำไม่ผิดใช่
ใช่
ของฟลอริดา ก็คือทำให้ตัวของ
ใช่
Garis Garrity เนี่ย ซึ่งรับบทโดย เจอราร์ด บัตเลอร์ เนี่ย ตัดสินใจพาครอบครัวเนี่ยไปตามคำสั่งนั้นนะครับแล้วจากนั้นก็คือ
ใช่
จุด นี่คือจุดเริ่มต้นทุกอย่างของหนัง หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของการพลัดพราก
ค่ะ
เรื่องของการตามหากัน
พลัดพราก
หาอะไรกัน แล้วก็เรื่องอุปสรรคต่าง ๆ นานา เพราะว่าท้ายสุดแล้วเนี่ย ถึงแม้ครอบครัวเขาจะถูกได้รับเลือก แต่เผอิญว่าลูกเขาเขามี
มันมีเงื่อนไขไง
มันมีเงื่อนไขบางอย่าง
ใช่
ทำให้เขาไม่สามารถเดินทางไปกับ
เครื่องบิน
เครื่องบินที่พาไปศูนย์พักพิงได้ อันนี้ต้องไปดูเอาเองแล้วกันแต่
ค่ะ ไปดูกันเอาเอง
แต่เพราะจริง ๆ คือหนังมันก็ มันหลาย
มันคาดเดา
ๆ คนดูเออ
ง่ายอะเนาะ
ก็ ก็คือว่าถ้าเกิดยังไงเราก็ต้องรู้ ก็คือ คือถ้า มันไม่มีเหตุเกิดขึ้นเนี่ย เขาก็จะเดินทางสู่พักพิงแล้วก็จบ ใช่ไหม แต่คือแต่นี่มันก็ต้องมีเงื่อนไขทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าทำให้เขาเดินทางไปไม่ได้
ใช่
แล้วต้องเดินทางไปด้วยตัวเอง แล้วก็จะระหว่างทางก็จะมีเหตุผจญภัย มี ซึ่งทำ ก็จะคล้าย ๆ หนังทำนองนี้หลาย ๆ เรื่อง ก็คือว่า
ค่ะ
ก็ต้องเจอทั้งคนดีนะครับที่ให้ความช่วยเหลือ ที่เห็นใจมนุษย์ด้วยกัน
อืม
คนเลวที่แบบคอยจะฉกชิงผลประโยชน์ว่า เออ จะ คุณมีอันนั้นอันนี้ ฉันต้องเอานี้ไปเพื่อตัวฉันจะได้ตัวรอด อะไรประมาณแบบนี้นะครับผม
คือ
ก็
เอาเป็นว่าบอกก่อนนะสรุปเลยที่เจอมาคือเอาจากความสนุกก่อนมันเป็นหนังที่ดูสนุกเลยนะเป็นหนังที่ดูเพลินแต่มันไม่มีความแปลกใหม่ มันไม่มีโซเชียเอ่อ special effect คือมันไม่ตื่นตาแต่มันตื่นเต้น
อืม
นะคะแล้วมันก็ไม่ได้มีฉากฟูมไฟายแบบในหนังมหันตภัยหลายๆเรื่องที่เราเคยดูมานะมันก็จะต้องมีฉากซึ้งฉากเรียกอารมณ์ที่ทำให้เหมือนกระชากความรู้สึกเราเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวละครอะไรเงี้ย
อา
แต่ใน Greenland เนี่ยมันมันไม่มีไอ้สิ่งเหล่านี้แต่ถึงกระนั้นหนังมันดูสนุกเพราะมันจะสนุกกับการติดตามตัวละครเนี่ยนะคะว่าเขาจะต้องไปเจออะไรบ้าง เขาจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้ยังไงความสนุกมันอยู่ตรงนี้
ครับผม นะครับ คือพูดง่าย ๆ คือตัวเรื่องเนี่ย ถ้าเกิดใครเคยดูหนังแนวนี้มาก็รู้แล้วว่า คือบทสรุปสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับผม ก็คือในอารมณ์ของหนังก็คือว่า คือระหว่างทางก็ต้องเจอทั้งคนดี คนเลวนะครับ คนดีที่เสียสละ คนเลวที่คอยจะฉกชิงผลประโยชน์จากพวกเขานะครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีอุปสรรคในเรื่องของพาหนะ การเดินทางต่าง ๆ นานานะครับ แล้วก็หนังเนี่ยคือว่าก็โยนสถานการณ์มาใส่ตัวละคร คือ เราเองถึงแม้จะเดาทางได้ว่าเออสุดท้ายตัวละครจะไปลงเอยที่ไหนแต่คือระหว่างทางนะก็ต้องเออเขาจะหาทางรอดยังไงเนาะอะไรเงี้ยซึ่งหลายๆครั้งนะก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าหนังก็หาทางออกให้ตัวละครที่แบบง่ายอ่ะง่ายง่ายมากคือแบบว่าคือแบบเฮ้ย
ง่าย ใช่มันง่ายจนบางทีเรารู้สึกว่ามันง่ายเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออใช่ง่ายเกินไปคือแต่บางทีก็โอเคละมันก็ทำให้เราสามารถผ่านเหมือนตัวละครผ่านด่านหนึ่งไปสู่ด่านสองได้อะไรเงี้ยเออก็ต้องแล้วก็ก็มาเจอกันอะไรประมาณแบบนั้นนะครับผมแล้วก็สุดท้ายสุดก็คืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับอย่างที่คุณศิริวัลบอกคือว่าเรื่อง
อืม ค่ะ
Special Effect เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้ไม่ใช่หนังทุนสูงเป็นหนังเรียกว่าถ้าเกิดเทียบกับทุนสร้างหนังยุคนี้ต้องบอกว่าหนังทุนหนักไปทางต่ำด้วยซ้ำนั่นไม่ถึงห้าสิบล้านเหรียญนะครับผมแต่คือว่าก็ในแง่การเล่าเรื่องเขาก็ทำให้เราสนุกได้นะครับคือว่าคือถ้าเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากแล้วก็ดูว่าแค่ต้องการหนังแบบเพลินๆสองชั่วโมงไปนั่งอยู่ในโรงแล้วก็แบบว่าลุ้นไปกับตัวละครได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของอารมณ์ความซาบซึ้งประทับใจตรงนี้บอกว่าหนังหนังให้ไม่หนังให้ไม่ได้เท่าไหร่นักแต่ก็พยายามอยู่นะครับพยายามอยู่แต่คือว่าตรงนี้ก็เลยเป็นข้อเสียเหมือนกันว่าคือความจริงหนังมันเหมือนน่าจะทำได้แต่คือเขาไม่ยอมใช้หรือว่าเขาเขาเขาไม่รู้จะใช้ยังไงเหมือนกันอย่างไม่ว่าจะประเด็นเรื่องของตัวพระเอกตัวคุณเจอราร์ด
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ อืม
บัตเลอร์กับภรรยาเนี่ยซึ่งแบบว่ามีปมเรื่องว่าระหองระแหงกันอะไรอย่างนี้เนี่ยแล้วต้องกลับมาช่วยกันดูแลลูกตรงนี้นะคือว่าด้วยความที่หนังไปอยู่การเล่นเอาล่อเอาเถิดการพลัดพรากการเจอกันของทั้งคู่อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยมันมีเวลาในการสร้างความประทับใจในความซาบซึ้งในเรื่องความรักของทั้งคู่ที่ที่ต้องแบบว่าคือก็คือตามสูตรนะฮะการผจญภัยร่วมกันมาทำให้ทั้งคู่กลับมารักกันใหม่ใช่แต่คือว่ามันก็ต้องมีอะไรเชื่อมโยงกันให้เรารู้สึกว่าเออมันเอออิ่มเอมเนาะว่าทั้งคู่ถือว่ากลับมารักกันกลับมาเข้าใจกันมันก็ไม่มีหรืออย่างบางครั้งเนี่ยมันมีตัวละครที่ดีอยู่ตัวหนึ่งคือสกอตเกรนนะครับรับบทเป็นพ่อของของภรรยาของเจอราร์ดบัตเลอร์เนี่ยคือถ้าหนังใช้ตัวละครนี้ดีๆนะครับ
อืม อืม ค่ะ อืม เสียของเนาะ
เออเสียของเสียของคือก็คือไปแล้วแกเล่นดีมากแกออกมาน้อยแต่แกเล่นดีแต่คือว่าหนังให้เวลาแกน้อยไปนิดนึงนะครับผมนะตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเออก็เสียของแต่คือว่าถ้าเกิดไม่ได้คิดว่าเออจะอะไรกับดราม่าแบบว่าให้มันมากมายคือไม่ต้องการถึงกับซาบซึ้งมากแต่คือพอให้รู้สึกว่าเออมันมีมีสะกิดใจบ้างโอเคหนังก็ถือว่าทำได้ดีในระดับและได้เราต้องการแค่นั้นนะไม่ได้แย่อะไรมากมายนะครับ
เรารู้สึกว่าเสียของอ่ะอืม ใช่ อืม ค่ะ คือถ้าใครต้องการว่าแบบไปดูหนังเพื่อให้ดูสนุกหนังเรื่อง Greenland ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะคะเพียงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมีเงื่อนไขนิดนึง
เออ ครับผม มัน อืม
อย่าไปคาดหวังมากนะคะเพราะว่าด้วยทุนสร้างเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันก็คงแบบไม่ได้ตื่นตาตื่นอารมณ์เหมือนเราเคยดูอ
ครับผมอ่า อืม ครับ
r มาเกดดอนดู Deep Impact ดูสองศูนย์หนึ่งสองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับผมมีอย่างหนึ่งที่จะบอกไว้คือถ้าใครที่เคยดู Deep Impact มาอันนี้อันนี้อาจจะเข้าใจง่ายนิดนึงก็คือหนังมันจะอยู่ในอารมณ์เดียวกับ Deep Impact
ค่ะ
อ่าก็จะมีเรื่องเพราะ Deep Impact จะเป็นเรื่องแบบมีบ้านหนึ่งต้องหนีไปอยู่ที่สูงต้องไปกันอีกบ้านหนึ่งก็ต้องไปล่ำลาเพื่อนอีกบ้านหนึ่งก็ต้องไปปรับความเข้าใจกับพ่อก่อนที่จะโลกจะโดนอ่าดาวหางพุ่งเข้าชนอะไรประมาณนี้
อืม อืม มันก็มีความหลากหลายไงอืม
ใช่แต่คือแต่คือในในถ้าสรุปง่ายๆคือเนี่ยใน อ่า Greenland
กรีนแลนด์
มันก็คือการตัด
ทุกอย่างออกหมด
ทุกอย่างออกของนี้แบบ เอาแบบเหลือเพียงแค่ครอบครัวเดียวนะครับ
เหลือครอบครัวเดียวคือครอบครัวของพระเอก
เออ เราก็อันนี้ก็จะ จะดูง่ายกว่า ในแง่มันก็จะเกาะติดง่ายกว่า
นะคะ
แต่คือว่าในแง่ของความซาบซึ้ง ความหลากหลาย มันจะไม่ค่อยมีเท่านั้นนะครับ
อืม
แต่คือก็โอเคล่ะ สอง ชั่วโมง คุณไปดูหนังเพื่อความบันเทิงสักเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ผมก็ถือว่า เออ มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร ไม่ย่ำแย่ หรือบอก เฮ้ย ไม่อยากแนะนำเลยว่ะ อะไรประมาณ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ ก็เป็นงานที่ดูได้เพลิน
อืม
ๆ แล้วก็โดยไม่ต้องคาดหวังอะไร
ค่ะ
แล้วก็คือก็ทุกอย่างก็ตามมาตรฐานหนัง หนังฮอลลีวูดระดับหนึ่งอะนะครับ อาจจะไม่ถึงแบบว่าเป็นเกรดเอแบบ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ โอ้โฮ เอฟเฟกต์ใหญ่โตแบบ
ใช่
Roland Emmerich เลยประมาณอย่างนั้น ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมครับ
ค่ะ ก็เป็นหนังที่ดูเพลินๆ
ครับ
เก๋ๆได้โดยที่ไม่ต้องมีอะไรใหม่ไม่ต้องมีฉากซึ้ง
ครับ ครับ
ไม่ต้องมีเอฟเฟกต์
ครับ
ตูมตามใหญ่โตแต่ก็โอเค <laughs> ไม่รู้จะบอกว่ายังไงก็ไปดูกันค่ะเพราะว่าเราสองคนก็ดูสนุกนะเมื่อคืนเนี้ย
ครับ ครับผม ก็ดูโอเคนะ อย่า อย่า อย่าไปอะไรกับมันมาก เออใช่ครับก็เพราะจริง ๆคือ นี่ถ้าพูดตรง ๆก็คือว่าหนัง หนังมันไม่มี มันไม่มีไฮไลต์อะ อะ พูดง่ายๆไม่มีไฮไลต์
เออมันไม่มีไฮไลท์ใช่
ไม่มีถ้าเป็นนักมวยก็ไม่มีหมัดฮุก ก็แย็บวน
ใช่
แย็บวนไปเรื่อย คือแบบก็
แต่ก็ต่อยชนะได้นะก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออๆก็อาจจะได้คะแนนแบบฉิวเฉียดนิดหนึ่ง อะไรประมาณอย่างนั้นนะ
อ่าค่ะ
แต่คือว่าก็ไม่ได้แบบดูไปแล้วแบบ แต่คือก็ต้องบอกตรง ๆ ว่า ก็ไม่ได้หนังที่ผมจะบอกใครว่า "เฮ้ย คุณต้องไปดู"
ต้องไปดู
เออ ไม่ ไม่ใช่ขนาดนั้น คือแบบ คือแบบว่า เออ เฮ้ย ไปดูได้ ไปดูได้
<laughs> อ่า
ประมาณแบบนั้นมากกว่าครับผม
ก็แล้วแต่ก็พิจารณาเอาว่าคุณจะยอมเสียตังค์ไปดูหนังเรื่องนี้หรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเป็นเราถ้าต้องไปเสียตังค์ดูเองเราก็เสียนะ
ครับผม อา ก็ง่าย
อ่า
ๆ คือว่าคู่เนี้ย ผู้กำกับกับ เจอราร์ด บัตเลอร์ เคยทำ Angels Have Fallen มาแล้ว
พอเล่น
ก็คือว่าความสนุกก็ประมาณเดียวกับอย่าง Angels Have Fallen มันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่
ใช่มันก็อัดฉากแอคชั่นแอคชั่นแอคชั่นไปไอ้นี่ก็ฉากเดินทางเดินทางผจญภัยเจอนู่นเจอนี่ไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแบบ แอกชันแอกชัน ๆใส่ ๆ มา คือก็อย่างงั้นน่ะ เดิน ทาง ๆเออๆเออ ๆครับผม ก็ประมาณนั้น
ก็ จบก็ดูสนุกค่ะ
ครับผมอาสรุปแค่นั้นก็ดูเพลินได้อะครับผม
<laughs> สรุปอย่างนี้ <laughs> อ่าโอเค
ไม่ถึงกับน่าเบื่อ ไม่หาวอะ ผมไม่หาวอะ สองชั่วโมงอะ
อ่าไม่หลับไม่หลับอ่า
ไม่หลับ <laughs> ครับผม
อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจบอยู่เท่านี้นะคะอย่าลืมกด subscribe ช่องเรานะคะแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะเดี๋ยวดูก่อนคลิปหน้าเราจะทำเทสลาไหม
Tesla ไม่ต้องก็ได้มั้ง
เอาไหมคะ
เออ Tesla ไม่ต้องหรอก
เดี๋ยวลองฟังความคิดเห็น
มัน เออครับผมครับ
เขาดูก่อนนะเขาอยากฟังไหมเทสลาเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่หนัง
ครับผม
mass นะคะ
อาครับ
อ่ะ โอเคนั้นวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเราจะไปทำอะไรพูดถึงอะไรก็ไปเจอกันในคลิปหน้านะคะวันนี้ลากันก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม